พื้นฐานหลังแนวหนึ่งเราลงเลยเนี่ยหนึ่ง
เข้ามาได้ไหมพี่ แนวหนึ่ง ขึ้นไปจากแนวหนึ่ง
นะครับ แต่จริงอาจารย์บางทีก็ลงหนึ่งกับสองคู่ไปเลยนะครับแล้วแต่
อืม
เนี่ยพอเราจะตึงตัวนี้เห็นไหมนะกึดกึด
ถ้า
มันจะอยู่ช่วงนี้
ถ้าเมื่อวานที่อาจารย์ทำให้หนูอ่ะหนูไปทำให้พ่อบ้านพ่อบ้านบอกโอ้โหดีมากเลย
เนี่ย ดีล่ะ
<laughs> ค่ะ ทำสองทีหายเลยแล้วก็กด
อ๋อ
ตบไปนี่เหรอ
จุด
วันนี้เลยเอา กล้วยบวชชีมาเลี้ยงเลยใช่ไหม
กดตรงนี้เหรอ
ค่ะ
ดีครับดีดีนะครับ
อาจารย์
แต่นี้
นึ่งนี่กดแทงมานี่เหรอ
ใช่หนึ่งไปนู่นเนี่ย
ไปหา
หนึ่งถ้าลงสัญญานะลงสัญญาณ <coughs> อันนี้เราลงพอลงพื้นฐานหลังเสร็จ ถ้าเราจะนวดสุขภาพเราก็จะนวดโค้งคอนะครับ แต่ถ้านวดแก้อาการก็แล้วแต่ว่าเขาตึงคอไหม
อืม
ถ้าเขา
ท่าเอียงนี่ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ตึงคอไม่ตึงหัวเราก็นวดแต่หลัง ถ้าเขาตึงคอนี่เรานวดได้เลยเนี่ยโค้งคอ
อ๋อ
เออ
อย่างนี้นะ
อืม
พอโค้งคอเสร็จเนี่ยเราขึ้นข้างบนนะครับอันนี้นวดสุขภาพ
โอ้ยยังไม่ทันกดเลยร้องแล้ว
อ๋อ
หรือว่าปวดหัวมึนหัวแล้วก็นวด แต่ขมับเนี่ยเราก็คึงไปสัก10-20 รอบนะครับแต่อาจารย์จะคึงสัก20มันนานหน่อย
ท่านี้เหรอคะ
เนี่ย พอเราคึงขมับเสร็จเราก็ค่อยๆกด
พักไปเลย
แล้วก็ไล่กลับมานะครับเนี่ย
ดูสิ
ไล่กลับมาแล้วมากดอีกทีหนึ่งตอนนี้เราก็มาลงนี่อ้าว
พี่มัน ไม่ชัด
อ้าวแล้วทำไมพี่เอาไปไอ้นี่กลุ่ม
ตอนนี้
ชัดเหรอ
เรามาลงข้างสะบักเนี่ยเห็นไหม
หนัก
ลงข้างสะบัก
ที่พี่ชอบไปสร้างโน้ตอะไร
อันนี้นวดสุขภาพนะนวดสุขภาพ
ไม่พี่ล็อกพี่ดึงไปเฉยๆท่าล็อก
หรือก็กึ่งแก้การแล้วก็นวดได้นะครับปวดแขน พอเรานวดข้างสะบักเสร็จเราก็มานวดบนกระดูกสะบักเห็นไหม
อืม
คำนวณเวลาชั่วโมงครึ่งเป๊ะเลย
ชั่วโมงเดียวเลยอาจารย์
แล้วนวดตามเพื่ออาจารย์ อันนี้เรานวดสุขภาพก่อนนะครับ อย่างนี้ลูกค้ากรุงเทพมาก็บอกท่านี้ไม่มีให้เขาโวยเขาต้องเอาท่านี้
โอ้โห
ชอบนะ
ท่านี้ดี
อันนี้
มันดี
ยืดพอเรายืดเนี่ยนะกิ้งนะครับกิ้ง
อืม นี่ ลูกค้าแสดงว่านวดบ่อย
นวดบ่อยนวดมาเยอะ
มีก็ได้
น้อยคนนะที่จะทำ
มันดี ตอนนี้เขาบอกว่าลุมบ่อยตรงนี้ กิ้งให้มันคลายเนี่ยให้มันคลายเห็นไหม
ลงบอย
คลายหมดเลยตรงนี้ซี่โครงเนื้อมันน้อยเราจะไม่ต้องกดแรงเอาแค่คึงให้มันคลายลงเท่านั้นเอง
เอาละสิหนักทั้งหัวทั้งแขนเลยตอนนี้
เป็นก็ไปตัวโล่งเลย
เห็นไหม บางคนก็นี่นะก็แล้วแต่เราจะไม่มีใคร
ใช่ใช่
เราไม่รู้ว่าเขาเป็นอาการอะไร
อาจารย์
ว่าเพื่อสุขภาพ
ฮะ
อาจารย์คนนั้นมันแบบว่ามัน
จะกระจี้
โดนมันโดนกระดูกเลย
อุ้ยเลยผมเลย
ไม่ใช่ จะหลับ
แค่นี้
ผมเธอมาแย่ของฉัน
นะครับเบาแล้วไหม
ดังกึ๊บเลย
จะกระจี้
ถ้ากระปวดบ่าเราก็ลงน้ำมันได้เราลงรูดได้เลยเนี่ย
เมื่อวานคือทำท่าเนี่ยแม่บอกโอ้โหดีมากเลย
นี่นะครับนี่ นะตัวนี้มันจะตึง
ท่ายืดคอเนี่ย
เนี่ย
ดึงไหล่
เรากดหนึ่งน่วงมาเนี่ยน่วงให้มันหายตึง
อืม
ก็เนี่ย
เนี่ยตอนนี้
ตรงเส้นไหล่
เส้นนี้ ครับแล้วก็มาเส้นเหนือสะบักเราก็ต้องนวดอย่างนี้นะดึงมา ดึงมา ถ้าตรงนี้ถ้าก็ตึงตรงนี้นะครับอันนี้พวก ไหล่ติดสะบักจมก็ได้ส่วนมากจะเป็นพวกไหล่ติดมันจะมี ตึ๊ก ตรงนี้กล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ
อืม มันเจ็บทะลุล่างเลยพี่พิมพ์
อันนี้ต้องเบาๆนะครับนี่เราจะคึงก็ได้นะเราคึงธรรมดาก็ได้ คึงก่อน
เออ เอาทำลาย
ถ้าคนใช้งานหนักในค้าส้มตำตรงนี้มันจะตึง
ลายนะ
เนี่ย ตึง นวดพยายามนวด
หรอก
เนี่ย มานวดก็เป็น นะครับ กล้ามเนื้อหน้าอกมีที่อะไรยกแขนหุบแขน หมุนแขนด้านหน้ามันหมุนไม่ได้นะมันไปอย่างนี้มันติด
อืม
อ่ะ ตอนนี้ พอเรา ได้
ปิด
ตอนนี้ อันนี้เรา
หาย
นี่นะ ถ้าเราเจ็บมือเราคึงให้ลูกค้าชอบนะ
อืม
ไม่ต้องแรงนะเนี่ย
เจ็บอะ มันก็จะกดผิดทาง อะไรนอนแล้วขึ้นห้องเรียกอย่างนี้เลย
คึง
มีดับเบิลดีหลบไปหน่อยเนอะ
อ่ะตอนนี้
ไปง่ายเลย
เห็นไหมอันนี้เราลงพื้นฐานขาไปได้เลยเนี่ยเราใช้เท้าลง
อย่างเงี้ย
นี่ลง
ไม่ต้อง
แนวที่สองถ้าแนวที่หนึ่งเราลงเลยเราลงแนวที่หนึ่ง ลงไป
สองคนจัดการ
นะครับอันนี้แนวหนึ่งนี่แนวสองแนวสองลงนี่ก็ได้ครับ
ค่อยเบา
นะ
ๆอันนั้นคืออะไร
นี่ แนวสามใช่ไหม
ต้องให้อาจารย์เหยียบ
เนี่ยแนวสาม
อาจารย์เหยียบ
ชักเลย
หายเลย
ในจังหวะนั้นชัก
ถ้าคนตึงมันจะตึงแนวนี้นะ ส่วนแนวนี้บางคนขาใหญ่แล้วมันแข็ง ไม่ค่อยลง
ขาโจ้
ถ้า ใครวะ ตัวนี้ แชมป์คนไทยระดับโลกอ่ะเขามีท่านี้ในนั้นมันก็มีสอนใครวะ